อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลา nidcha อย่ากดข้ามโฆษณา 30 วินาทีนะคะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 138 ข้าเห็นว่าหลังจากที่เจ้าเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ท่าทางคิดมากและกังวลใจอยู่ตลอดเวลา แต่เจ้าดูสิ วิกฤตเมื่อครู่พวกเราล้วนผ่านมาได้อย่างปลอดภัยไม่ใช่หรือ เฟิ่งเซียว ดังนั้นอย่าคิดมากเกินไปไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวล ข้าอยู่ที่นี่ พวกเราต้องออกไปอย่างปลอดภัยได้แน่ๆ ข้ารู้ ข้าไม่เคยสูญเสียพลังเทพมาก่อน ดังนั้นเมื่ออยู่ในสถานการณ์แห่งนี้ หรือสถานที่แห่งนี้ จิตใต้สำนึกของข้า ก็กลายเป็นตื่นตระหนก เกรงกลัว เช่นมนุษย์ธรรมดาทั่วไป ข้าคิดว่าซ่อนไว้มิดชิดแล้ว ไม่คิดว่าเฟิ่งเซียวจะเห็นอีกจนได้ เฟิ่งเซียว เจ้าคงเห็นแล้วว่าตอนนี้ข้ากลายเป็นคนที่อ่อนแอมาก ข้ากังวลว่าจะเป็นเหตุผลที่เจ้าได้รับอันตราย ข้าไม่อยากเป็นภาระของเจ้า ข้าไม่อยากให้เกิดเรื่องขึ้นกับเจ้า เจ้าจะเป็นภาระของข้าได้อย่างไรฮะ ฟังนะหยุนเหมียน เจ้าสามารถอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนข้า ยอมเสี่ยงตายปกป้องข้าด้วยความเต็มใจ นับเป็นเกียรติของข้าเฟิ่งเซียวคนนี้ มีเจ้าอยู่ที่นี่ข้าถึงศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะมีชีวิตอยู่นะ เจ้าไม่ใช่ภาระ แต่เป็นของขวัญที่สวรรค์ประทานมาให้ข้า เฟิ่งเซียว เอาล่ะ วางใจเถอะ ข้าไม่ให้โอกาสเจ้าเป็นม่ายหรอกนะ พวกเราเดินทางกันต่อไปเถอะนะ เจ้าหมอนี่ลืมคำว่าเป็นม่ายไม่ได้หรือไงฮะเนี่ย เจ้าทึมเฟิ่งเซียว แม้แต่ตัวตนของข้าจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ยังจะสวรรค์ประทานอยู่ได้ ทำไมต้องทึ่มได้น่ารักขนาดนี้เนี่ย จักรวาลล้อมดวงดาว ไม่มีทางเดินแล้ว มีเพียงบันไดที่ยาวทอดสูงขึ้นไป จักรวาลล้อมดาว จักรวาลล้อมดาว ถ้าจะไม่ผิดแล้วก็นี่คงเป็นท้องฟ้าแห่งความฝัน ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายแล้ว เฟิ่งเซียว ผ่านบันไดนี้ไป พวกเราคงทำลายดินแดนแห่งความฝันได้แล้วล่ะ ดูตามลำดับความยากลำบากของทางช้างเผือก และหมากดวงดาวก่อนหน้านี้ ดูท่าแล้ว บันไดยาวอันนี้ คิดว่าต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ใช่ ตามที่ข้ารู้มา บันไดยาวนี้ ไม่มีผู้ใดข้ามผ่านไปได้ คนมากมายเหยียบขึ้นไปบนบันไดยาวนี่ ไม่มีสักคนที่สามารถปรากฏตัวต่อหน้าชาวโลกได้อีก ไม่มีผู้ใดเคยผ่านได้เช่นนั้นหรือ เช่นนั้นข้าจะเป็นคนแรก ฟังเซียว บันไดนี่นะ ถ้าเหยียบขึ้นไปแล้วก็ถึงแม้จะเป็นข้าก็ตาม ก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ พวกเราต้องคิดดูให้ดีๆอีกทีนะ โถเอ้ยเหมียนเอ๋อ เจ้าพูดเองว่าไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับด้านบนของบันไดยาวนี่ ถ้าไม่ขึ้นไปด้วยตัวเอง ยืนมองอยู่ตรงนี้ ก็คิดแผนการรับมือไม่ออกหรอกนะ แต่ทุกๆอย่างย่อมมีทางแก้เสมอ วางใจเถอะ ข้าจะขึ้นไปดูลาดเลาก่อน ถ้าไม่มีอะไรเจ้าก็ตามข้าขึ้นไปแล้วกันนะ ไม่ได้นะ ในเมื่อต้องขึ้นไป เช่นนั้นเราก็ขึ้นไปด้วยกันเถอะ ถ้าตายเราก็จะได้ตายด้วยกัน หยุนเหมียน เมื่อครู่เจ้าพูดถูก ข้าคิดมากไปก็หามีประโยชน์ไม่ ถึงยังไงพวกเราก็ต้องข้ามด่านสุดท้ายนี้อยู่ดี ไปกันเถอะ ข้าไม่เชื่อว่าบันไดนี่จะสามารถดักพวกเราไว้ได้ นิสัยเด็กโง่คนนี้ ยังเหมือนเมื่อก่อนไม่ผิดเพี้ยน ช่างกระตือรือร้นเสียจริง
โอ้ย หวาน หวานได้อีก หวานได้กว่านี้อีกไหม หวาน หวาน หวานกว่านี้นี่ ฉันต้องทำยังไงเนี่ย จิตใจฉันเนี่ย เห็นความหวานของพวกเธอสองคนแล้วฉันรู้สึก รู้สึกเหมือนมีความเป็นเบาหวานขึ้นแล้วเนี่ย คือแบบ หวานเกินไปแล้ว หุย